いい <noise> รหัสบัตรของคุณเลือกที่เมนูชำระเงินค่ะเลือกที่อื่นๆเลือกประเภทบัญชีของคุณใส่รหัส80315แล้วกดถูกต้องค่ะใส่ใหมายเลขโทรศัพท์ที่ต้องการเติมแล้วกดถูกต้องค่ะใส่จำนวนเงินที่ต้องการเติมแล้วกดถูกต้องหน้าจอจะแสดงข้อมูลจำนวนเงินที่เติมแล้วกดยืนยันการทำรายการค่ะ I okay.